สวัสดีครับ คันนะครับเข้าแล้วนะครับเป็น Honda ซี บี สามร้อย อาร์ ไฟกลมนะครับทรงน่ารักนะครับแล้วก็เอามาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส หน้าหลังนะครับคันนี้นะครับรถวิ่งไม่เยอะของแต่งมีให้เห็น บ้างนะครับแล้วก็ไล่น็อตเลสทั้งคันน็อต พอสสีแดงสวยๆมาอย่าพาชม เป็นท่อเดิมนะคันนี้ยางหน้าผมเปลี่ยนให้ใหม่จัดเป็น หนึ่งร้อยสิบ เจ็ดสิบ สิบเจ็ด ยี่ห้อแชมเปี้ยนลายยางคล้ายๆสายฟ้าสีเส้นสายยางก็เพิ่งเปลี่ยนอะยางใหม่นะฮะแล้วก็โช้คหน้ามาพร้อม เป็นระบบ Upside Down Duo Duo โช้คนะครับปั๊มเบรก Nissin มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส หน้าหลังนะครับแล้วก็ การ์ดหม้อน้ำมีมาให้เลยนะครับเป็นกาดสแตนเลส หม้อน้ำฟันสวยไม่มีล้มเลยดูนะ แต่มันจะมีเรื่องของขี้ดินบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ก็ล้างออกไปบ้างแล้วนะ แต่มันยังมีแบบเรียกคราบดินนะครับไฟหน้าเนี่ยลูกค้าเขาใส่ เป็นฟิล์มสีฟ้ามาเนี่ย มันจะออกแบบ ทึบๆนิดนึงของเดิมจะเป็นใสๆนะไม่ชอบลอกออกได้เป็นฟิล์มตรงนี้นะฮะ มันก็ดีนะฮะกันไฟหน้าลายด้วยแล้วก็เลนส์ไมค์ก็ติดมาเหมือนกันเป็นกันลายนะครับบางคนหน้าสวยเดิมดีนะครับไล่พอตเนี่ยน็อตที่ผมบอกน็อตพอตแดงนะครับทั้งหมดเลยจานดงจานดิส นะอ่ะไล่มาที่ด้านบนเป็นตุ้มปลายแฮนด์แต่งจากที่อ่า Honda เอช ทู ซี นะครับแล้วก็กุญแจสองดอกจากโรงงานครบนะครับไล่น็อตเลสต่างๆนะครับ อ่ะชมเลขไมล์กันนิดหนึ่ง หมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดโลนะครับ การมือเบรกซ้ายขวาเดิมๆนะครับมีสไลด์เขาเรียกเนี่ยมีขูดๆไปบ้างนิดหน่อยตรงเนี้ยแต่ตรงนี้ไม่มีนะฮะ โอเควิ่งทั้งหมดอัตราเส้นหนึ่งกิโลตัวนี้ทำได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณสี่สิบกว่ากิโลลิตรนะถือว่าประหยัดมากๆลูกค้าลองไปใช้ดู แล้วก็เหมาะใช้งานทุกวันนะครับนี่ เดิม แผ่นการยังอยู่เลยการรหัสกุญแจ ฝาถังน้ำมันนะครับสวยเดิมดีเบาะไม่มีรูใดๆหนังเดิมนะครับ ชุดสีสีแดงตรงนี้เป็นคราบสติกเกอร์กันลายนะครับผมลอกออกเพราะว่ามันเหลืองไม่สวยนะครับมันเนี่ยตรงตรงนี้มันไม่ใช่ละไม่ใช่ลายนะมันเป็นคราบสติกเกอร์ของกาวคราบกาวอ่ะสีแดงสวยสดนะครับตรงนี้ ทำเป็นสีดำมานะครับลูกค้าเปลี่ยนเป็นสีดำมาจริงๆมันต้องเป็นสีบอลบอลนะครับแต่สีดำก็ดำดุดีแล้วก็ตรงนี้ต้องเป็นสีดำเอ้ยตรงนี้ต้องเป็นสีบอลแต่เปลี่ยนเป็นสีดำมาให้เข้ากันนะครับดำด้านดุดุดีนะคันนี้แล้วก็โครงสร้าง ตัวถัง ไม่มีออกอาร์คใดๆทั้งสิ้น รอยออกรอยอาร์คจากโรงงานโดยตรงนะครับ เส้นสายเดินสวย เครื่องยนต์หนึ่งสูบ single stroke นะครับสามร้อยซีซี เครื่องเนี่ยสวยมากๆนะครับ ไม่มีสีกระเทาะหรือว่าขี้เกลือขึ้นเลยนะครับ เครื่องไม่เคยมีการแกะใดๆน็อตต่างๆ อยู่ในสภาพที่ไม่เคยรื้อไม่เคยแกะนะครับ น้ำมันเครื่องมีตามแมวให้ดูระดับน้ำมันถ่ายไปแล้วนะครับ เป็นสังเคราะห์แท้ถ่ายอีกทีตอน ห้าพัน โลหรือ หกพัน โลได้เลยนะครับ ใส่กล่องน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนมาให้แล้ว ตัวนี้ใช้ใบเล็กด้วยประหยัดนะฮะ ตัวนี้ท่อเดิมนะฮะ ตัวนี้สีขัดออกได้นะครับ แล้วก็ ท่อเดิมเนี่ยมันจะให้ความเงียบแล้วก็อัตราเร่งผมว่ามันทำได้ดีกว่าท่อโล่งนะครับ มันไม่ไม่โล่งมากนะครับ แล้วก็ท้ายสั้นแต่งมาแล้วนะครับ ไฟสองป้ายต่างๆเดี๋ยวเช็คให้มา ไฟสองป้ายติดไฟเบรก เบรกหน้านะครับติดเนาะเบรกเท้า ติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวต่างๆนะฮะซ้ายขวาแจ่มดีนะครับ เป็นของเดิมโรงงานนะครับ ยางหลังยังเป็นยางเดิมคู่ตัวรถอยู่นะครับ มีการดีดหลังแต่งมาให้แล้วนะครับ โซ่สเตอร์เป็นของพระอาทิตย์เปลี่ยนไปแล้วเป็น ห้าสองศูนย์ สเตอร์ สี่สิบเก้า ฟันพระอาทิตย์สีดำนะครับ สเตอร์เต็มโซ่ ข้อดีลื่นๆนะครับ สปริงแดงเป็นสปริงสีเดิมของโช้คนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับอ่ะดูแข้งด้านนี้ก็สวยเดิมดีนะครับ ไม่มีรอยแปะใดๆทั้งสิ้นนะครับมันคันคงกันเกียร์เซ็นเซอร์ต่างๆ อยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับ เส้นสายจะสี สวยๆนะครับ ไล่น็อตต่างๆนะครับ สีแดงนะฮะ โอเค ประมาณนี้สำหรับเจ้า คันนี้นะฮะ ลูกค้าถามมาหลายคนนะ เอ่อที่เข้าเข้ามาเนี่ย ขายไปหมดแล้วนะ รุ่นนี้ขายดี แล้วไม่ใช่อะไร มันซ่อมถูก service ถูก แล้วก็เป็น สามร้อย ที่มีหม้อน้ำเดินทางไกลๆได้สบายๆ อารมณ์เหมือน ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นั่นแหละครับ แต่ได้ ซี ซี ความเร็วที่มากขึ้นนะครับ รอบต้นจัดนะครับ รอบปลายได้ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองต่างๆ ก็ทำได้ดีเหมือนรถเล็กเลย แล้วก็ เรื่องของการ service ต่างๆ ถูกมากๆนะครับ พูดมาก็ดีหมดเลยนะครับ อ่าคันนี้ออกป้ายแดงอยู่ประมาณแสนห้ากว่าๆตอนนี้นะ ถ้าเป็นรถปีสองพันยี่สิบสาม แสนห้ารู้สึกว่าจะหนึ่งห้าสี่นะครับ มาเป็นมือสองวันนี้นะครับ ราคาอยู่ แปดหมื่นสองพัน นะครับ เงินสดลดได้ ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะครับ รายละเอียดการผ่อนการดาวน์เดี๋ยวผมลงไว้ให้หน้าเพจ เอาเบื้องต้นว่าดาวสองพันดาวพันเก้า นะครับ แล้วก็ผ่อนอยู่ที่ สองพันสองร้อย กว่ากับ สองพันห้าร้อย กว่า นะครับ ถือว่าผ่อนถูกมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับรถ N Slash เอ็ม เอส เอ็กซ์ พี ซี เอ็กซ์ ตัวนี้ทำได้ดีทำได้ถูกกว่าทั้งหมดนะครับ อาร์ สิบห้า เอ็ม ที สิบห้า อะไรก็ตามนะครับ ตัวนี้ สามร้อย นะจ๊ะ ไปเดี๋ยวไปเช็ดได้ให้ลูกค้าดูนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ดูระยะสดนี้ก็สบายใจได้เลยนะครับ ร้านเรานะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสองนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ รับปิดไฟแนนซ์ให้ทุกไฟแนนซ์นะครับ ลูกค้ามีรถไล่ turn กันได้นะครับ และส่วนเรื่องของรถทุกคันที่ขายออกไปนะครับมีประกันเครื่องระบบไฟให้นานหนึ่งเดือนนะครับไม่ไม่จำกัดระยะทางลูกค้าใช้ให้เต็มที่เลยถ้ารถไม่ดีมันต้องพังตั้งแต่ห้าวันแรกแล้วนะฮะ แล้วก็ซ่อมศูนย์ฟรีทุกรายการไม่ว่าจะอะไรก็ตามจะเกี่ยวกับระบบกุญแจหรือว่าเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเค ใดๆกันหน่อย รอบต้นดีนะครับได้ได้นะครับระบบ ABS ทำงานทั้งหมด ฟรีแฮนด์เมื่อกี้ไม่ได้ลองเลยลืมแต่ศูนย์ดีทุกคันนะครับลองแล้วถ้า ขับปล่อยมือได้ก็คือจบนะครับถือว่าศูนย์ดี นะครับถ้าปล่อยมือแล้วมันเชซ้ายเชขวาแสดงว่าศูนย์ไม่ตรงนะครับ หรือใดๆอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นหน้ายางหรือว่าถนนก็ตามถ้าถนนเอียงซ้ายรถมันก็เอียงเหมือนกันนะฮะ โอเค ประมาณนี้สำหรับเจ้า ซี บี สามร้อย อาร์ คันนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมลงรูปไว้ให้ยี่สิบกว่ารูปที่หน้าเพจอีกทีนึงนะครับสำหรับ ใครที่ชื่นชอบก็ทักกันเข้ามานะครับ ออกรถถูกๆผ่อนสบายๆแบบนี้ไม่มีเข้ามาบ่อยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ